กลับมาแบบเห็นตัวเองเยอะๆ เรื่องเนี้ยคือ ยังไงฟ้าก็อินเรื่องนี้อยู่แล้วอะเพราะเพราะว่าฟ้าเกิดจากสิ่งนี้ ฟ้าเกิดจากการ ฮิวร่างกาย เออ ในวันที่แบบเขา ค่อยๆค่อยๆเป็นเล็กๆ แล้วฟ้าไม่ได้ไม่ได้ฟังเขาอะก่อนที่ฟ้าจะได้แบบเข้ามาโลกภายในหรือว่ามาทาง spiritual ไม่ได้มาเยียวยาค่ะ ฟ้าเล่าให้ฟังตอนนั้นคือ เราก็วิ่งเนาะเราเราก็ทำงานเยอะอะไรเงี้ย จากที่เราเคยมีความสุขอะคือช่วงนั้นฟ้าไม่มีความสุขเลยทุกคน คือกินข้าวไม่อร่อย ฟ้าไม่อยากตื่นขึ้นมาแบบตอนเช้าเลย แล้วน้องชายฟ้าจะรู้เลย เพราะว่าฟ้ามีเพื่อน ฟ้ามีเขาเป็นเพื่อนคนเดียวอะไรเงี้ย เวลาที่ฟ้าไปกินข้าวกับเขาอะ ฟ้าก็จะแบบ ป่วยแม่งทุกโรคที่อยู่บนโลกใบนี้อะคือเจ็บไปหมดอะค่ะ ฟ้าไม่สามารถหันซ้ายหันขวาอย่างเนี้ยได้ เพราะว่า กระดูกคอมันแบบมันมันเจ็บอะร่างกายเขาเจ็บทั้งตัว คือฟ้าก้มอย่างเงี้ยไม่ได้ หันซ้ายหันขวาอย่างเงี้ยไม่ได้เลย กินข้าวก็ไม่ได้ นอนเองไม่ได้อะค่ะ คือเขาค่อยๆบอกฟ้าแล้วฟ้าไม่ได้ยินอะ เออ จนถึงวันที่เขาปิดสวิตช์ คือฟ้าไปทำงานไม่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 ไปทำงานแล้วเพราะฟ้าแบบเออไม่ไปทำงานไม่ได้อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นนะคุณต้องกลับมาแบบมองเห็นตัวเองก่อน